안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP นะครับ ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงชื่อเสียงแบรนด์นะครับของฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปประจำเดือนพฤศจิกายน November Girl Group Brand Reputation Ranking นะครับของการจัดอันดับจากทางสถาบันวิจัยธุรกิจจากทางประเทศเกาหลีใต้นะครับเขาได้สรุปอันดับของเกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อเสียงต่อแบรนด์สินค้ามากมายหลากหลายอันดับเลยแต่เราจะมาพูดถึง top 10 กันนะครับ 10 อันดับแรกเรามาเริ่มที่อันดับแรกกันเลยนะครับ อันดับที่ 10 คือ NMIXX นั่นเองมาในอันดับ 10 เลยนะครับ NMIXX ในตอนนี้กระแสยังคงดีขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆเลย เป็นการกลับมาต่อยอดความปังเรื่อยๆสำหรับ NMIXX ฐานแฟนเพิ่มขึ้น กระแสเพลงคนพูดถึงตลอดทุกการคัมแบ็กแล้วก็มีไวรัลต่างๆ มากมายวงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวงที่คอนเซปต์น่าสนใจและฐานแฟนคลับแน่นมากด้วยนะครับ NMIXX คว้าอันดับที่ 10 ไปครอง ต่อด้วยอันดับที่ 9 คือ Oh My Girl หลังจากปล่อยเพลงใหม่มานะครับ Oh My Girl ยังคงครองอันดับท็อป 10 ได้เป็นอย่างดี รอบนี้อยู่ในอันดับที่ 9 ประจำเดือนพฤศจิกายน ต่อด้วยต่อไปอันดับที่ 8 TWICE ซึ่ง TWICE เนี่ยก็จะมีผลงานใหม่ปล่อยออกมาในเร็วๆนี้แล้วด้วยนะครับ เป็นการกลับมาอีกครั้งของสาว 2 ตัวตึงแห่งเจเนอเรชันที่ 3 จะกลับมาทวงความปัง และก็แสดงพลังให้ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งนะครับ รอติดตาม TWICE กันได้เลย อีกหนึ่งวงจากเจน 3 ก็มาในอันดับที่ 7 เช่นเดียวกันนะครับ คือ Red Velvet นั่นเองอยู่ในอันดับที่ 7 นะครับ ล่าสุดนี้จะมีพี่ใหญ่ของวงที่ปล่อยโซโล่นั่นก็คือพี่เบไอรีนนั่นเองนะครับ รอติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่ไอรีนพี่ใหญ่ของ Red Velvet กันด้วย ในเดือนพฤศจิกายนอยู่ในอันดับที่ 7 นะครับ ต่อไปเลยไม่ให้เสียเวลานะครับทุกคนอันดับที่ 6 นั้นเป็นของ FIFTY FIFTY อยู่ในอันดับที่ 6 กับการคัมแบ็กหรือว่าเป็นการเดบิวต์อีกรอบอย่างเป็นทางการพร้อมกับ member ใหม่ และเพลงก็สร้างความเลิศได้ดีมากเลยด้วยนะครับ คนชอบเยอะมากๆ และได้รับการต้อนรับการกลับมาของ 50-50 และ member ใหม่ดีสุดๆไปเลย ใครที่เป็นแฟนคลับของ 50-50 ก็มาร่วมแสดงความยินดีให้กับเด็กๆ 50 50 50 กันได้เลยนะครับ เข้าสู่ท็อป 5 กันแล้วทุกคนสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับ เปิดด้วยอันดับที่ 5 คือ (G)I-DLE ตอนนี้ (G)I-DLE เนี่ยกำลัง World Tour กันอยู่นะครับ ผลงานใหม่ล่าสุดก็คือ Collection ปี๊บปี๊บคือสร้างความปังเลยนะครับ ค่อยๆไต่ชาร์ตจนทำให้เห็นว่า (G)I-DLE เนี่ย never die จริงๆ ไม่มีทางตายแน่นอนนะครับทำอะไรก็ดีไปหมด ตอนนี้สิ่งที่แฟนๆลุ้นคือในเรื่องของสัญญาวงนั่นเอง เดี๋ยวรอติดตามการอัปเดตข่าวสารกันนะครับ ต่อไปอันดับที่ 4 เป็นของ LE SSERAFIM สาวฟิมมี่ ตอนนี้กำลังเดินหน้านะครับ เข้าร่วมงานประกาศรางวัลในฝั่งอินเตอร์กันอยู่ เตรียมตัวเตรียมพร้อมกันให้ดีเลย ฟิมมี่จะมาสร้างความเลิศให้ทุกคนได้ดูกัน ถ้าพูดถึง performance เนี่ยก็ต้องนึกถึง LE SSERAFIM นะครับในเจนใหม่ เจนที่ 4 คว้าอันดับ 4 ไปครองกันเลย เข้าสู่ท็อป 3 กันแล้วนะครับทุกคน 3 อันดับสุดท้ายของเกิร์ลกรุ๊ปที่สร้างชื่อเสียงหรือว่ามีผลต่อชื่อเสียงแบรนด์สินค้ามากที่สุดในเดือนพฤศจิกายนนี้ อันดับที่ 3 ได้แก่ IVE นั่นเอง ซึ่ง IVE เนี่ยเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ผลงานใหม่ออกมาเลยนะครับ เป็นเพลง Supernova Love เพลง DMV เลิศทุกคนอย่าลืมตามไปดูกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งผลงานใหม่ล่าสุดของ IVE ที่แหวกและฉีกไปจากแนวเดิม อันดับต่อไปนะครับ อันดับที่ 2 นั้นเป็นของ aespa ในเดือนพฤศจิกายนนี้ aespa กระโดดขึ้นมานะครับ แล้วก็ครองอันดับที่ 2 ไปได้ และมีผลงานเพลงใหม่คือ Whiplash เพลงนี้ก็เลิศมาก ตอนนี้ชาร์ตดีสุดๆนะครับ สร้างความปังให้เห็นไปเลยว่า Whiplash ที่ถูกมองว่าอาจจะทำให้ผลหรือว่างานต่างๆของ aespa นั้นดู drop ลงเพราะเพลงมันแปลก แต่ไม่จริงนะครับ Whiplash สร้างความเลิศเอาให้ทุกคนได้เห็นกันไปเลยว่านี่แหละแปลกแต่เจ๋ง และต้องเป็น aespa เท่านั้นด้วยที่สามารถทำได้นะครับครองอันดับที่ 2 ไปเลยด้วยผลงานใหม่ที่กำลังสร้างชื่อเสียงในตอนนี้ และสุดท้ายนะครับอันดับที่ 1 เป็นใครไปไม่ได้เลย วงเกิร์ลกรุ๊ปตัวตึงอีกหนึ่งวงของเจเนอเรชันที่ 3 นั่นก็คือ BLACKPINK ครองอันดับที่ 1 ทั้งๆที่ยังไม่มีผลงานเพลง ยังไม่ถึงเวลา comeback ของวง แต่ในตอนนี้member เดี่ยวเนี่ยกำลังเดินหน้า ปล่อยผลงานกันอย่างเต็มที่ทั้งผลงานเพลง ผลงานการแสดงนะครับแต่ในปีหน้านั้น BLACKPINK จะกลับมาแล้ว ทุกคนก็รอติดตามผลงานเลิศๆของ BLACKPINK กันนะครับทั้งการ comeback แล้วก็ World Tour ของ 4 สาว Queen of K-pop และทั้งหมดนี้คือ 10 วง 10 อันดับนะครับของ Girl Group Brand Reputation Ranking ประจำเดือนพฤศจิกายน ใครเป็นแฟนคลับวงไหนกันบ้าง อย่าลืมร่วมแสดงความยินดีกันนะครับ คลิปนี้ต้องไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไปด้วย สวัสดีครับ อันยอง